สวัสดีครับผมป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับวันนี้ก็มีพ่อท่านฮกนะครับผม รุ่นแรกนะฮะลงรักเก่าๆนะฮะอันนี้นะเจ้าของน่าจะเอาไปลงรักเพื่อเคลือบผิวนะครับรักษาผิว นะครับ นี่นะครับ คือเนื้อเดิมเป็นเนื้อออกสีออก เทาๆนะครับเทาๆนะครับมีบัวคมๆนะครับบัวคมๆนะฮะ บัวคมๆ แล้วก็ลงรักเก่าๆเลยนะครับลงรักรักษาผิวนะครับผม นี่นะครับสวยๆยันนี่คือยันเส้นขนมจีนเลยนะฮะยันเส้นขนมจีนนะครับ แปลกนะครับองค์นี้นะครับเพิ่งเคยเห็นนะครับลงรักนะครับ ปกติก็จะเป็นเห็นธรรมดานะครับธรรมดาอันนี้เห็นเป็นลงรักนะครับผม นะครับเนื้อก็บางกำลังดีครับผม ไม่หนาไม่บางนะครับแล้วก็ นี่นะครับ ดูยัน นะครับ ยันธรรมดานะครับไม่ใช่ยันกลับนะครับนี่ สวยนะครับสวย สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับลงรักนะครับแปลกๆนะครับผม ตัวองค์พระนี่คือคมชัดมากนะครับคมชัดมากนะครับขนาดลงรักนะครับเนี่ย เห็นบัวเห็นเท้าเห็นมือชัดเจนนะครับ นี่ ครับผม โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับให้ผมป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับขอบคุณครับ